นี่ อ้าวป๋าเหลาหาลายอีกแล้วครับมื้อนี้ บ่อยู่บ่เซาจักเที่ยครับ ไปตึกแหมาครับ ไปตึกแหมา หาแต่ลายครับ เออ จะได้กล้าอาบลุง
ไหลก็น้ำกองออกไปอ่ะ
เออ เนี่ยป๋าเหลากินน้ำอันนี้แล้วนี่ คือเลือดอยู่ ตายตาย กินน้ำแบบนี้นะครับ มันจังร่ำจังรวย ขนาดว่าน้ำอันนี้เด้นี่ ทีมงานลงปลาครับ ทีมงานหลายครับ ได้แนวเฮ็ดอีกแล้ว มันสิไหลบ่ล่ะ มันสิบ่ไหลค่อยบ่ แท่งมันบ่สูงแหม เอ้า ยก มันนี่ก็สิเอาลง ได้ได้ อันมีแต่แนวขายนะครับเนี่ย อู้บันไดแม่แอ่นแหม โอ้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  ส่ำนี้ครับ เจ้ายกอิหยังบ่ทันได้เฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่เบิ่ง พาเบิ่งเอ่อไปใส่บิ๊กไบค์ข้อยซะล่ะ พู้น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 เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เออเออเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเออ บ่ให้แล้วเด้อ เปลี่ยนเอาแมคโครเลยเด้ มีมีแนวขายบ่ลุง มีแนวขายบ่ ขายหยังดี
ไปรถเกี่ยวรถหยังมันนั่นนี่
ไอ้ รถเกี่ยวขายไปเบิดเลยเด้
ลูกพ่วง ฮะ
เอาก่อนมันอันนี้บ่ได้บ่
<coughs> ก็ได้เฟี้ยงงามๆบ่ได้เลย
นะ
นั่นนี่
ขายบ่คู่ละห้าพัน
ขาย
คู่ละห้าพัน
ขายไป
เอาขาย
อืม เก็บไปเลย
<laughs> อืมนี่มันยกกันเลยนี่ เอาก่อนคู่ละห้าพันนี่หาใช้ได้นี่
ออกมาออกไปใส่คือ
แหนบก็มีครับแหนบคัสซี่คัสซี่ คัสซี่มันสิได้พอคันบ่นี่
ดูบุญบ่ได้ดอกบุญไต่หมาตัว
มันสิเป็นคันใดบ่นี่
แม่บอกไงนั่น
โอ้ไปเฮ็ดอีแตนบ่ได้ดอกครับคือสิขาดครึ่งก่อนเนี่ย คัสซี่นี่
มาแดงกูยาได้งางขาเอาหน้าสุดใส่
ลูกพ่วง ลูกพ่วงก็รอออกงานครับ จะเบิ่งป๋าเหลาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอแม่ครับ เขาใส่แก้มเตี้ยครับเอ่อ เออไปใส่เจ็ดร้อยพอดีวะนี่หน้านี้ งามเลยครับเตี้ย ซื้อซ้ำขอได้เอ้ยลูกพ่วง ล็อกกี้ก็ขายครับล็อกกี้ อืมกินออกแล้วเหลือกองครับ ตอนนี้ก็จอดหมดครับจอดฝนตกอยู่ใดฝนตกครับมื้อนี้ตกสามเที่ยแล้ว เขา สิท่วมเขาแล้ว อีแตนก็ขายนะครับอีแตน แตนก็ขายใครอยากได้ เขามาให้ห้าหมื่นห้าเพิ่นบ่ขายครับ เนี่ย เป็นคัสซีบัดดี้ครับใครอยากได้ก็ทักมานะครับเด้อ